ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ใครที่เล่น Anime Warrior Simulator และไม่มีเวลาฟาร์มเองนะครับ หรือว่ารู้สึกว่ามือตัวเองเนี่ยเกลือซะเหลือเกินนะครับ ก็สามารถมาฝากแฟนเพจ Bew Pakorn ได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม ช่วงนี้มือพี่กำลังมาว่ะน้องมาไม่มาก็ให้ดูนี้ละกันนี่เลย ตัวลับนอกการันตีตั้งแต่คืนแรกใน ID ตัวเองโคตรตึง อย่าลืมฝากและทักกันเข้ามาได้นะครับ แฟนเพจ Bew Pakorn ลิงก์ด้านล่างคลิป ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูก ระบบ gift game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆ บริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆ และรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆ ในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับเราจะมาทำการสรุปอัปเดตของ map Anime Warrior Simulator 2 นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก่อนอื่นเนี่ยนะครับด่านที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคนนั่นก็คือด่านโจโจ้นั่นเองนะครับนี่เลยสปีดวากอนก็นั่งรอให้คุณรับภารกิจอยู่นั่นเองนะครับรูปแบบของเมืองก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งผมคิดว่าเขาทำขึ้นมาได้สวยขึ้นนะรู้สึกว่ารายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยบอสสุดท้ายซึ่งมันชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะในส่วนของที่ขี่ใหม่นะครับของด่านโจโจ้เนี่ยนั่นก็คืออันนี้เลยนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรเพราะผมไม่เคยดูโจโจ้นะครับแต่ว่าความเร็วก็ 46 นะครับซึ่งจะเร็วกว่าอันเดิมเนี่ย 0.5 นะครับนี่เลยเวลาขี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่โคตรเท่นะครับผมและระบบต่างๆระบบใหม่นะครับผมที่มาพร้อมกับ patch นี้นะทุกคนอันดับแรกเลยนั่นก็คือนี่ไงครับที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยทุกคนนั่นก็คือสแตนนั่นเองนะครับทุกคนต่อไปนี้เราจะมีสแตนแล้วนะครับซึ่งวิธีการหาสแตนเนี่ยนะครับผมเราก็สามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่เลยในตู้นี้เลยเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปที่ตู้ก่อนละกันนะครับตู้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราจะต้องไปหาหินไอ้ตัวนี้มาก่อนนะครับซึ่งหินเนี่ยก็จะสามารถหาได้จากอุกาบาตที่มาตกในด่านนะครับด่านต่างๆในแมปนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งอุกาบาตจะเป็นยังไงนั้นนะครับผมได้อัดคลิปไปแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปนั้นกันและนี่ก็จะเป็นเวลาที่พี่อัดไว้นะครับผมตอนที่พี่เนี่ยเจออุกาบาตนะครับพอเราวิ่งมาเจอเนี่ยอุกาบาตมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเลือดก็จะนี่แหละ <laughs> แต่ว่าก็จะตีช้าเหมือนกับบอสหนวดดำนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เวลาที่อุกาบาตเกิดนะครับมันก็จะมีข้อความแจ้งแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือข้อความสีเหลืองๆนี้เลยนะฮะแล้วก็มันก็จะบอกด่านที่ เกิดนั่นเองนั่นก็คือ Golden Kingdom นะครับนั่นก็คือด่านเฟสนั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยทุกคนก็สามารถมาตามหาอุกาบาตได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนพอเราตีอุกาบาตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหลักการในตู้นี้ก็คือเราจะต้องใช้เศษอุกาบาตนะครับผมในการมาแลกพลั่วนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มเอาตัวนั่นเองนะครับไอ้2อันเนี้ยมันจะเปิดต่างกันยังไงเพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้แค่3เศษแล้วก็อันนี้ใช้10เศษนะครับทุกคนก็คือตู้นะครับมันจะมี2ตู้นะตู้ที่เป็น rate mythic 0.02 นะครับผมแล้วก็ตู้ที่เป็น rate mythic 0.05 นั่นเองนะฮะก็เวลาที่เราใช้ไอ้ตัวนี้เปิดนะครับมันก็จะเป็น rate 0.05 ส่วนถ้าเกิดเราใช้ไอ้ตัวนี้เปิดมันก็จะเป็น rate 0.02 นั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับคือถ้าเกิดผมแลกเป็นตัวนี้นะผมจะสามารถสุ่มได้3ครั้งนะครับแล้วถ้าเกิดผมใช้ตัวนี้ผมจะสามารถสุ่มได้เพียงแค่1ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกที่จะสุ่มเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยผมก็ทำการกดคลิกแลกมานะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มาอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถกดสุ่มได้เลยนะครับทุกคนไปกันป้าปึ้ง ฟิงฟิงฟิงโอ้ฮะ เฮ้ยมีแตกด้วยเหรอทุกคนมีแตกด้วยนะครับ เอ้าแตกแล้ว stand หายครับทุกคนอะไรวะครับเนี่ยฮัลโหลโอ้โหอันนี้ก็คือระบบหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้นะทุกคนว่ามันมีการแตกด้วยนะครับผมจะสุ่มใหม่ครับทุกคนป๊าบเข้าให้โอ้โหได้เป็น rare ฮะซึ่งไม่ค่อยดีนะบวก damage แค่15ครับคือไอ้ตัวเดิมของผมเนี่ยมันบวก damage โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนโอ้โหถ้างั้นเนี่ยผมว่าผมควรต้องเก็บมันไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเราไม่เก็บไว้เดี๋ยวมันจะหายแบบตัวนั้นนะผมงงว่ามันหายได้ยังไงวะอ่ะผมจะสุ่มต่อเลยละกันนะครับทุกคน one two three go ป๊าบเปียง ปั๊บเฮ้ย ไม่ได้อะไรเฉยครับทุกคนเรียบร้อยฮะเราปัญหาคือของดีของผมหายไปทุกคนแย่แล้วช่วยด้วยสุดท้ายผมน่าจะได้ใช้เป็นตัวนี้นะครับทุกคนอ่ะเราก็เอาออกมาใช้แบบนี้เลยนะครับโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของระบบ stand นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ระบบต่อไปนะครับก็จะเป็น Battle Pass นะซึ่ง Battle Pass เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาตรงที่ไอ้หอยเชลล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ Summer ตรงนี้นะฮะแล้วก็ Battle Pass เนี่ยก็จะมีเป็นของต่างๆนะครับคล้ายๆกับเกมอื่นๆแหละทุกคนที่มันจะมีการแบบเปิด Battle Pass นะครับแล้วก็ได้ของต่างๆอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดคุณเปิดพรีเมียมเนี่ยคุณก็จะได้แถวล่างด้วยนะครับซึ่งโอ้โหขั้นที่49นะทุกคนจะมีเรือมารีนด้วยโคตรเอาแล้วก็กล่องนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นกล่องอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นกล่อง skin นะแล้วก็ไอ้ส่วน2กล่องแรกเนี้ยนะครับก็จะเป็นกล่อง skin นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมเปิดได้หัวหน้ารีวายนะครับซึ่งก็จะประมาณนี้แหละทุกคนคือมันก็ไม่ได้เท่อะไรมากนะครับแล้วก็น่าจะยัง trade ไม่ได้นะครับนี่เลยหัวหน้ารีวายตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามาใส่ให้ดูก็แล้วกันนะครับนี่เลยโอ้โหโคตรตึงนะฮะแล้วก็ในส่วนของ Battle Pass นะครับวิธีการเก็บเลเวลนะครับผมนั่นก็คือเราก็ต้องทำภารกิจประจำวันไปเรื่อยๆครับภารกิจก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อย่างอันนี้ผมก็เสร็จไปหลายอันแล้วนะครับเราก็กดรับปุ๊บพอเรากดรับเนี่ยนะครับผมขีดตรงนี้มันก็จะขึ้นนะครับคือถ้าเกิดเรา อัพขั้นนะครับผมรับจนสุดนะครับผมมันก็จะปลดล็อกแบบนี้เลยแล้วก็สามารถที่จะรับของได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ยไข่อะไรวะน่ะอันนี้คืออะไรผมยังไม่รู้เลยอะทุกคนโอเคครับแล้ว2อันนี้นะครับทุกคนมันก็คือดาวที่เราได้มาจาก Battle Pass นั่นเองเดี๋ยวผมจะลองเปิดในคลิปนี้เลยละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนขอลองเปิดหน่อยละกันวืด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 ปิ้งเฮ้ยหัวหน้าอุซุยลูกพี่อุซุยว่ะอุซุยมันอยู่ด่านไหนวะ Demon Slayer เลยเหรออ่ะขอลองอีกละกันนะครับผมจะเป็นจากเรื่องอะไรเฮ้ยอันนี้ใครอ่ะอ๋อก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับทุกคนแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบแนวตัวสะสมซะมากกว่านะฮะก็คงจะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ Battle Pass แล้วก็ใครที่อยากจะแบบว่าสายรวยนะครับอยากจะ skip ทีละ10 Battle Pass นะครับผม10 tier นะก็สามารถกดได้นะครับเพียงราคาแค่800 Robux นะครับผมย้ำนะครับเพียงราคา800 Robux นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบใหม่ๆนะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะขิงต่อไปนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับทุกคนตัวลับครับน้องตัวลับครับตัวลับนอกการันตีตั้งแต่คืนแรกครับผมไม่อยากจะโม้แต่ว่าก็โม้หน่อยละกันให้เด็กมันอิจฉาเล่นๆนี่ฮะโอ้โหตีต่อยต่อยตีต่อยตีเดี๋ยวขอกดเอฟเฟกต์หน่อยละกันนะครับผมอยากจะเห็นเอฟเฟกต์นะว่าจะเป็นยังไงนะฮะในส่วนของตัวนี้ซึ่งมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยดูนะครับผมนี่ฮะ skill ก็จะเป็นปับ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 เท่ตรงไหนวะครับเนี่ยและหลังจากนี้เนี่ยตัวลับสีดำๆที่เราคุ้นเคยกันนะครับจะไม่ใช่ตัวโหดที่สุดอีกต่อไปนะครับเพราะว่าจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คืออารมณ์แบบคล้ายๆกับ DY ของ Anime Fighter แหละทุกคนซึ่งก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ยังเปิดไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ไปเลื่อนเจอในกลุ่มนะครับก็ต้องขออนุญาตเอาภาพขึ้นมาให้ทุกคนในคลิปดูหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าตัวลับเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับไอ้ตัวแรกผมก็เนี่ยครับตามที่เห็นแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจากเรื่องอะไรนะฮะและส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นไคโดนะครับแล้วก็ตัวที่3เนี่ยจะเป็นนารูโตะนะครับแล้วส่วนตัวที่4เนี่ยนั่นก็คือดีโอนั่นเองนะครับโอ้โหแต่ละตัวคือตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าตัวจี๊ดจากแต่ละเรื่องนะฮะซึ่งมันน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะไม่ได้หาเพียงแค่ตัวลับธรรมดาอีกต่อไปนะครับแล้วก็คลิปวิวมือทองเราจะน่าสนุกมากๆเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้ลุ้นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรวะไอตัวกรอบแดงเนี่ยนะครับทุกคนเราจะมีได้ลุ้นตัวกรอบแดงกันเพิ่มด้วยนะครับแน่นอนใครอยากจะร่วมลุ้นในคลิปวิวมือทองอย่าลืมฝากเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Bew Pakorn นะครับผมอยากได้ ID เยอะๆมาลุ้นเยอะๆกันนะครับอยากออกคลิปก็ทักเข้ามาได้ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับอัปเดตโจโจ้นะครับผมก็ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกมยังสามารถไปต่อได้นะครับเพราะว่าด้วยความที่แอดมินเขาเนี่ยหาอะไรมาให้เราทำแบบสิ่งที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับทุกคนตอนนี้ด้วยความที่มีสแตนมาด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับคิดได้ยังไงวะเอาระบบสแตนเข้ามานะครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับใครที่ไม่มีเวลาฟาร์มเองหรือว่าอยากจะพึ่งใบบุญบิวมือทองเพราะว่าวันนี้เห็นปะคือคืนแรกพี่ก็ได้ ตัวลับแล้วอะครับน้องก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจ Bew Pakorn นะครับแฟนเพจเราก็รับ AFK map นี้อยู่นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน